แอป Eye โฟร์ เข้าระบบ Facebook ล้มเหลวอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาระยะยาวนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกัน
แอป Eye โฟร์ นะครับ ล็อกอินล้มเหลวนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากนะครับ วิธีแก้แอป Eye โฟร์ ที่ล็อกอินล้มล้มเหลว มีอยู่ สอง ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกก็คือรอให้มันใช้งานได้ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ วิธีที่ สอง คือกดรีเซ็ตติดตั้งใหม่แล้วลงทะเบียนใหม่นะครับ คราวนี้เราสามารถจะใช้แอปเดิมนะ Eye โฟร์ หรือไปใช้แอป OCam Pro หรือ VisaCam Ultra ก็ได้นะครับ เพราะกล้องรุ่นเก่าๆของ VisaCam ทุกรุ่น มันสามารถย้ายไปใช้แอปใหม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OCam Pro หรือ VisaCam Ultra นะ แอป Eye โฟร์ ไม่รองรับฟังก์ชันใหม่ๆแล้วนะครับผม ผมถ้าถามผมนะ ผมแนะนำให้ย้ายแอปไปเลยนะครับ วิธีแก้นะ ถ้าแบบแรกก็คือรอให้ Facebook เนี่ยมันใช้งานได้ แล้วค่อยแชร์กล้องไปให้อีก Account หนึ่งที่เราลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงทะเบียนนะ วิธีการทำนะครับ ผมจะใช้วิธีการลงทะเบียนผ่านแอป OCam Pro แอปใหม่เลยนะ ให้ลงทะเบียนใหม่เลย ให้ใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษปนตัวเลขรวมกันให้ได้ แปด ตัวนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวจะได้ไม่งงกันนะครับ มา ให้เราเข้าแอป OCam Pro แล้วลงทะเบียนใหม่นะครับ ให้ลงทะเบียนใหม่เลยนะ กดสมัครนะครับ เข้าแอปมาแล้วนะครับ มันจะมีให้กดสมัคร ให้กดยอมรับตรงนี้ด้วยนะ กดสมัครนะครับ ด้านล่างฉันไม่มีอีเมล ไม่มีอีเมล ตรงนี้ให้กดไม่มีอีเมลนะครับ กดตกลง กดยืนยันนะครับ ตรงนี้ใส่ชื่อภาษาอังกฤษปนตัวเลขรวมกันให้ได้ แปด ตัวนะ เดี๋ยวผมจะลองสร้างสัก account หนึ่ง สร้างมั่วๆนะครับ เป็นอะไรก็ได้ อ่า อย่างสมมติผมสร้างไว้ละ สร้างไปละ ชื่อภาษาอังกฤษปนตัวเลขรวมกันให้ได้ แปด ตัวขึ้นไปนะครับ รหัสผ่านก็เหมือนกัน ใช้รหัสผ่านเดียวกับชื่อก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะ ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วกดสมัคร อ่า เราได้ Account ละ เราได้ Account จากแอป OCam Pro ละ พอได้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากลับไปที่แอป Eye โฟร์ นะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบนะ ให้เราใส่ชื่อเมื่อกี้ที่เรา ที่เราลงทะเบียนไว้อะ ที่เราสมัครเมื่อกี้ สร้าง Account เมื่อกี้นะครับ ใส่ไป ใส่ไปนะครับ กดอีกทีนึง รหัสผ่านก็เหมือนกันใส่รหัสผ่านไปนะ กดถูก กดเข้าสู่ระบบ มันจะเข้าระบบได้นะครับ ทีนี้พอเราเข้าระบบได้ปุ๊บ ให้เราแชร์กล้องจาก Account เก่าที่ใช้ Facebook นะ แชร์กล้องมาทิ้งไว้ในนี้ ในนี้ ในนี้นะครับ เราก็สามารถเอาชื่อนี้ไปล็อกอินได้ทั้ง แอป Eye โฟร์ แล้วก็แอป OCam Pro แอป VStarcam Ultra ก็สามารถล็อกอินได้จากชื่อที่เราลงทะเบียนใหม่นี้ได้นะครับ เท่ากับเป็นการสร้าง Account ใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปรอ Facebook กว่ามันจะใช้งานได้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับผมวิธีแก้ให้ทำตามนี้นะนะครับ ตอนนี้แอป Eye โฟร์ มันล็อกอินเข้า Facebook ไม่ได้ ก็จะเป็นปัญหาประมาณนี้เลยนะครับ ผมแนะนำให้ทำตามขั้นตอนนี้นะ ลงทะเบียนใหม่เลยนะครับผม หรือถ้าใครที่รอเอ่อแชร์ไม่ไหวให้กดรีเซ็ตติดตั้งใหม่ผ่าน Account ใหม่นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ วิธีแก้ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค